ยินดีต้อนรับโฮโมเซเปียนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเกมจากช่อง iGame Creator นะครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาลงเงิน 1,000 ในเว็บเทรดนะฮะเพื่อเป็นการ DCA ในเดือนนี้นะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกัน
อยู่บ้านป้องกันใส่แมสเราไปไหนด้วย
ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ ว่าวันนี้ผมจะลงเงินเป็นตัวของสินทรัพย์ตัวไหนนะครับก็คือในทุกๆเดือนนะครับ ผมอาจจะแบ่งเงินออกมา 1,000 บาทนะครับเพื่อที่จะมาซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ผมซื้อทุกๆเดือนเนี่ยมันคือเหรียญก็คือ bitcoin นะทุกคนรู้จักแน่นอนนะเพราะว่าหลายคนก็ช่วงนี้มันบูมเนาะ bitcoin แต่ว่าช่วงนี้ก็บูมเหมือนกันบูมในด้านที่ว่ามันกำลังดิ่งเหวนรกอยู่นั่นเองนะก็คือผม DCA ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ DCA เนี่ยมันคือการซื้อถัวไว้ทุกเดือนนั่นเองนะหรือชื่อเต็มของมันที่ว่า Dollar Cost Averaging อะไรสักอย่างนั่นเองนะถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับถ้าสำหรับใครที่มีความรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่อยู่ในดิจิตอลนั่นเองนะตัวเนี้ยผมจะซื้อเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาซื้อเพิ่มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า DCA เนี่ยมันทำยังไงนะฮะ DCA เนี่ยมันไม่ยากเลยครับทุกคนมันคือแค่การซื้อทุกเดือนนั่นเอง ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรครับ เพราะว่าเป็นการซื้อเก็บยาวครับ ก็แล้วแต่เป้าหมายแต่ละคนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อกันเนี่ย ผมต้องขออธิบายก่อนว่าการ DCA เนี่ยมันใช้ได้กับคนที่อยากจะลงยาวจริงๆนะครับ ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าคุณอยากจะได้เงิน 50,000 ต่อเดือนอย่างเงี้ย ผมคิดว่าการ DCA มันคง ไม่ไหวนะฮะ เพราะว่านั่นคงเป็นการเทรดระยะสั้นมากกว่า คนที่เขาแนะนำผมมา คนที่เขามีความรู้มากกว่าผมนะ เขาบอกว่า DCA เนี่ยไม่ใช่ว่า 3 เดือนถอนแน่นอน แน่นอน 3 เดือนคัดแน่นอนไม่มีทาง มันต้องระดับปี up ครับ 1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีว่ากันไปนะ ก็ตามนั้นนะครับทุกคนวันอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ที่หน้าของเว็บเทรด Bitkub นะครับ Bitkub เนี่ยเป็นexchange ของคนไทยนะเป็นฝีมือคนไทยนะทุกคนอ่ะวันนี้ผมก็มา DCA นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่ DCA เนี่ยผมจะไม่ดูกราฟนะครับเนี่ยอันนี้คือกราฟนะ กราฟพวกเนี้ย เดี๋ยวรอแบบเนี่ยทุกคนเห็นปะนี่คือกราฟนะ <laughs> ดิ่งนรกพระสุธาเลยทุกคนดูดิเห็นปะดิ่งนรกพระสุธามากสำหรับผมมองว่าดีด้วยซ้ำนะครับเพราะผมเป็นสายยาวอยู่แล้วผมลงยาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยซีเรียสกับการที่กราฟมันดิ่งเหี่ยวนรกขนาดนี้ครับโอเคตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะครับก็คือผมอ่ะจะมีเงินอยู่ตรงนี้เห็นไหม1,000 บาท ผมเพิ่งเติมไปเมื่อวานมั้ง ผมเพิ่งเติมไปเมื่อวานนะครับ1,000 บาทนะทุกคนก็ อันนี้ก็จำนวน BTC ของผมที่มีก็ช่างมันแล้วกันประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลย ผมจะกดไปที่ Market Order นะครับ เพราะว่าการซื้อแบบ Market เนี่ยมันคือการซื้อราคาณปัจจุบันณวินาทีนั้นเลยนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่สนใจ limit อยู่แล้ว หรือไม่สนใจราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมก็จะ Market ไปเลยนะทุกคนโอเค ถ้าเกิดใครต้องการที่จะ DCA นะครับ ผมแนะนำให้กด Market นะ Market ไปเลย เพราะเราลงยาวอยู่แล้ว เราจะซีเรียสอะไรใช่ไหมทุกคนอ่ะทีนี้ก็จะจำนวนเงินที่ต้องการจ่ายนะ1,000 บาท กดซื้อเลยครับปรับ นี่ order by price ใช่ป่าวะหวานถูกป่าวะ <laughs> นั่นแหละทุกคนผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะจากที่ดูเนี่ยนี่นะครับทุกคนมันเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นยอดตรงนี้ไหมเนี่ยที่ผมกำลัง เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเนี่ยยอดตรงนี้เห็นไหมทุกคน buy ประเภท market ราคาที่ 1,160,000 นะ ก็ณวันนี้นะเมื่อกี้เลยโอเคก็แปลว่าออเดอร์เข้าไปแล้วนั่นเองนะครับนี่มันก็จะมาแจ้งเตือนตรงนี้ ซื้อสำเร็จอะไรอย่างนี้เห็นไหมซื้อสำเร็จนะก็ตามนั้นนี่ครับการ DCA นะแค่นี้เลยจริงๆนี่ก็คือการ DCA นะครับที่ผมได้โชว์ไว้ด้วยนะ ที่ผมได้สาธิตให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยซื้อเก็บทุกๆเดือนนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสว่าราคามันเท่าไหร่แล้วพูดง่ายๆก็คือเราถือลืมอ่ะแต่ผมไม่ลืมนะแต่ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ประมาณนั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยทำอย่างนี้ทุกเดือนนั่นเองแต่ว่านะครับทุกคนแต่ว่านะอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นหากคุณจะลงทุนเนี่ยผมแนะนำให้เป็นเงินเย็นนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เงินที่กู้มาแล้วก็ต้องหาศึกษาความหาความรู้นิดนึงเพราะฉะนั้นผมจะไม่โฟกัสเทคนิคนั่นเองผมก็จะเข้าไปก็กด Market และซื้อเลยดังตัวอย่างที่ผมได้ทำไปนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสำหรับใครที่ต้องการที่จะสมัคร Bitkub นะครับก็ไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจะมีลิงก์อยู่นะเป็นลิงก์สมัคร Bitkub นั่นเองแต่ว่ามันมีเงื่อนไขประมาณ2ข้อมั้งทุกคนก็คือถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่อายุไม่ถึง20นะครับคุณจะต้องให้ผู้ปกครองคุณเซ็นให้นะครับอนุญาตเพื่อที่จะให้คุณสามารถใช้ exchange นี้ได้หรือทุกคนก็ต้องให้ผู้ปกครอง เซ็นนั่นเองถ้าอายุไม่ถึง20นะสำหรับใครที่อายุเกินแล้วก็เต็มที่เลยครับลุยครับเมื่อคุณศึกษาแล้วคุณพร้อมแล้วคุณลุยเลยครับ3 2 1กด ชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับรักคลิปนี้กด subscribe นะครับถ้าใครอยากแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆก็แชร์ออกไปนะครับแล้วก็เต็มที่ครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมไปละสวัสดีครับ
Wow.